องไม่เห็นวาระเป้าหมายของรัฐบาลผ่านการทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ แน่นอนนะครับ เราทราบดีว่าการจะบรรลุเป้าหมายในทางนโยบายนั้นไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเยอะเสมอไป บางเรื่องสามารถเป็น non budget policy ได้นะครับ
280,000 คนหรือยัง เพราะมีข้อเคลือบแคลงเกิดขึ้นในสังคม ว่าทำไมรัฐบาลปล่อยให้นักโทษบางคนเข้าคุกทิพย์มาแล้วกว่า 120 วัน แต่ยังไม่เคยติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว
สำรองเพื่อระบบประปาสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำทางด้านการผลิตการเกษตรการอุตสาหกรรม ให้มีต้นทุนน้ำใช้อย่างสมบูรณ์ มีพื้นที่
ไทยก็ยังไม่ค่อยวิกฤตนะคะ เมื่อเช้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงงบประมาณให้เราฟังนะคะ ก็ไม่มีตรงไหนที่เราจะบอกได้ว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแต่อย่างใดค่ะ ดิฉันก็พลิกทุกเล่มดูทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เจอ แต่กลับไปเจอเล่มนี้ทานว่าดิฉันกำลังจะต้องแพ้พนัน แล้วก็ไปบวชชีหรือเปล่ามีเล่มงบประมาณฉบับประชาชนถึงโต 5.4% แล้วก็มาถึงบางอ้อค่ะท่านประธาน เพราะนี่คือการเติบโตของ GDP ที่ไม่ได้รวมผลของเงินเฟ้อค่ะท่านประธาน ปกตินะคะ ทุกประเทศทั่วโลกเวลาคำนวณการอัตราการเจริญเติบโตของ GDP เขาจะใช้ GDP ที่ไม่รวมผลของเงินเฟ้อ แต่รัฐบาลกำลังโชว์ตัวเลขที่รวมของผลของเงินเฟ้อนะคะ